สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Ku Ooy ในวิชาคริสตศาสนานะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะเรียนรู้กันในยังอยู่ในเรื่องของพระเยซูรักฉันนะคะต่อจากสัปดาห์ที่เราผ่านมานะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูก็ได้ให้เด็กๆนะคะเรียนรู้นะคะการดูคลิปวิดีโอในเรื่องของพระเยซูกับเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะเนื้อเรื่องของพระพระเยซูนะคะ พระเยซูกับเด็กเล็กๆนะคะในจากพระคัมภีร์นะคะ พระธรรมใหม่ในพระวรสารของนักบุญมาระโกบทที่สิบนะคะข้อที่ สิบสามถึงสิบหก นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันแล้วว่าพระเยซูรักเด็กๆอย่างไรนะคะ ซึ่งในเรื่องเก่าในเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ ก็จะกล่าวถึงพระเยซูใช่ไหมคะที่อยู่กับบรรดาเด็กๆเล็กๆที่บรรดาบรรดาสานุศิษย์ของพระองค์ได้ขับไล่เด็กๆออกแต่พระเยซูทรงบอกว่าให้ปล่อยเด็กเล็กๆเข้ามาหาเราเถิดอย่าห้ามเลยใช่ไหมคะ แล้วพระเยซูก็ทรงอวยพรให้กับเด็กเล็กๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทวนของเก่าก่อนนะคะ ถ้าเราในเรื่องราวที่เราได้ศึกษาเมื่อสัปดาห์เก่านะคะที่ Ku Ooy ให้ศึกษาแล้วก็ทำใบงานจากเรื่องในในพระวรสารของนักบุญมาระโกนะคะเราก็จะเห็นว่าพระเยซูได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่สามารถนะคะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้นั้นก็คือผู้ที่มีจิตใจเหมือนบริสุทธิ์เหมือนกับเด็กเล็กๆเท่านั้นนะคะ อย่างภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นภาพพระเยซูอยู่กับเด็กเล็กๆนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเหล่าพวกเทวดาอยู่ท่ามกลางพระเยซูกับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าพระเยซูบอกว่าเด็กเล็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่บริสุทธิ์นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ได้ศึกษาเนื้อเรื่องในเรื่องของเด็กพระเยซูเจ้ากับเด็กเล็กๆในพระวรสารแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันว่าเอ่อเอ่อในความบริสุทธิ์ของเด็กเล็กๆในสายตาของพระเยซูนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ พระเยซูมองเด็กเล็กๆว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็การประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะที่พระเยซูอยากให้เราเป็นนะคะ แล้วก็การทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็ ด้านจิตใจนะคะเราจะทำให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะฉะนั้น เรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะลูกความบริสุทธิ์ของเด็กเล็กๆในสายตาของพระเยซูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะพระเยซูมองว่าเด็กๆควรจะต้องอะไรลูกเด็กในเด็กเล็กๆเนี่ยในตัวของเด็กๆเล็กๆอาจจะมีความบริสุทธิ์นะคะมีความซื่อนะคะมีความถ่อมตน มีความสุภาพนะคะแล้วก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีมายาแล้วก็ไม่อวดตนเองนะคะอัน ความบริสุทธิ์นะคะความบริสุทธิ์คืออะไรก็คือความใส่ซื่อของเด็กๆที่แสดงออกมาทั้งคำพูดแล้วก็กิริยาการกระทำนะคะ ความซื่อความบริสุทธิ์นะคะ ความถ่อมตนของเด็กๆก็คือจะพูดจาน่ารักทำตัวน่ารักนะคะมีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะความสุภาพถ่อมตนไม่มีเล่ห์เหลี่ยมก็คือไม่มีไม่มีอะไรลูก ไม่มี อะไรแอบแฝงในการที่จะพูดหรือแสดงออกมานะคะแล้วก็ไม่มีมายานะคะไม่โอ้อวดตนเองนะคะเพราะอันนี้คือความใส่ซื่อของเ, เด็กๆในสายตาของพระเยซูนะคะพระเยซูมองเด็กๆนะคะว่ามีความบริสุทธิ์นะคะมีความซื่อถ่อมตนมีความสุภาพไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีมายาแล้วก็ไม่โอ้อวดตนเองนะคะทีนี้ ฉะนั้นเนี่ยบุคคลนะคะใดที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้นะคะจึงต้องทำตัวให้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินนะแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีบาปเหมือนเด็กเล็กๆนะพระเยซูจะมองอย่างภาพที่เด็กๆเห็นไหมคะพระเยซูทรงโอบกอดเด็กๆนะพูดคุยกับเด็กๆเด็กๆก็มีความสุขน่ายิ้มแย้มอ่านี่คือความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของเด็กๆนะคะแล้วที่สำคัญทำไมพระเยซูถึงบอกว่า เด็กเล็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่บริสุทธิ์เพราะว่าเด็กนั้นเนี่ยเป็นวัยที่ยังทำไมลูกถูกการประจนน้อยนะจึงทำให้ไม่ค่อยมีบาปก็คือไม่มีอะไรมาล่อลวงให้เขาทำนะคะทำบาปนั่นเองก็คือเอ่อเขาจะไม่เอ่อไม่มีความโลภนะความโกรธความหลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ยังเพราะยังเด็กอยู่เขายังมีแต่ความใส่ซื่อนะคะเขาก็ยังจะไม่มีบาปพวกนี้เข้ามาในชีวิตประจำวันของเขานะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงต้องรักษากายใจของตัวเรานะของตัวเราเองที่เป็นเด็กเนี่ยเล็กๆในสายตาของพระเยซูเนี่ยให้มีความบริสุทธิ์อยู่เสมอแล้วต้องเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะรู้จักช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่นด้วยความรักตามแบบอย่างของพระเยซูผู้ใจดีนะคะซึ่งเป็นบิดาของเรานะคะภาพนี้เด็กๆก็จะเห็นเห็นไหมคะพระเยซูภาพที่เด็กๆเห็นทุกภาพจะพระเยซูจะอยู่กับเด็กๆนะคะกอดอุ้มเด็กๆนะดังนั้นเนี่ย เราจะมาดูกันนะคะว่า เราจะรักษา ร่างกายจิตใจของเรายังไงแต่ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นเราจะมาดูถึงการประพฤติตนปฏิบัติเป็นคนดีในสายตาของพระเยซูนะคะที่พระเยซูอยากให้เด็กๆมีนะคะก็คือหนึ่งเลยก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะสองคือไม่พูดเท็จนะคะก็คือไม่พูดโกหกนั่นเองนะคะสามมีความเสียสละนะคะแล้วก็ไม่อิจฉา นะคะไม่อิจฉาไม่อิจฉาคืออะไรไม่อิจฉาริษยาคนอื่นนะคะหรือเอ่อไม่คิดร้ายทำร้ายผู้อื่นไม่โกหกนะคะ มีเมตตาต่อผู้อื่นไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะคะไม่ใส่ความผู้อื่นไม่หลอกลวงผู้อื่นแล้วก็พูดแต่ความจริงนะคะในชีวิตประจำวันของเราพระเยซูเจ้าอยากให้นักเด็กๆหรือที่ลูกที่เป็นที่รักของพระองค์เนี่ยประพฤติปฏิบัติตนแบบนี้นะคะตามหัวข้อที่เด็กๆเห็นนี้นะคะก็คือซื่อสัตย์ไม่พูดเท็จมีความเสียสละไม่อิจฉาไม่คิดร้ายไม่โกหกมีเมตตาไม่เอาเปรียบผู้อื่นไม่ใส่ความผู้อื่นไม่หลอกลวงผู้อื่นแล้วก็พูดแต่ความจริงแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องนะคะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าและลูกของพระเยซูเราก็ควรทำตัวของเราให้บริสุทธิ์ทั้งด้านร่างกายด้านความคิดแล้วก็ด้านจิตใจนะคะ และหลีกเลี่ยงหนีจากการทำบาปและสิ่งที่ไม่ดีและทำตัวเหมือนเด็กเล็กๆที่มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เมื่ออยู่เสมอเมื่อนั้นพระเยซูเจ้าก็ยินดีต้อนรับเราเข้าไปสู่อ้อมกอดของพระองค์อย่างแน่นอนนะคะอย่างภาพที่เราเห็นที่นี้เรามาดูทางด้านร่างกายเราจะทำยังไงให้ด้านร่างกายของเราบริสุทธิ์เราทำอะไรได้บ้างลูกเช่นอาบน้ำ นะคะล้างหน้า แปรงฟันตัดเล็บสระผม ขัดขี้ไคลอ่าอะไรอีกลูกล้างมือล้างเท้านะคะนี่คือการทำความสะอาดร่างกายของเราให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอนะคะต่อไปนี้เรามาดูด้านจิตใจให้บริสุทธิ์เราจะทำอะไรได้บ้างเช่นสวดภาวนาสวดมนต์ก่อนนอนนะคะอ่าทำบุญตักบาตร ช่วยเหลือผู้อื่นมีเมตตานะคะนั่งสมาธิแบ่งปันสิ่งของที่เรามีเข้าวัดเข้าโบสถ์นะคะนี่ก็คือการทำจิตใจของเราให้ทำไมลูกให้บริสุทธิ์นะคะอ่า เราทำสิ่งอย่างนี้บ่อยๆจิตใจของเราก็จะถูกขัดเกลาเราก็จะบริสุทธิ์อยู่เสมอนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาสรุปเรื่องที่คุณครูได้พูดไปในวันนี้นะคะก็สรุปก็คือพระเยซูเจ้าเปรียบเหมือนในชุมพาบาลและเปรียบเหมือนบิดาของเราพระองค์ทรงโอบกอดเราด้วยความรักของพระองค์และทรงบอกพวกเราว่าเด็กน้อยๆอย่างพวกเรานะคะเป็นผู้บริสุทธิ์และปราศจากมลทินทั้งมวลนะคะ ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงเป็นเหมือนลูกแกะของพระองค์และพระองค์ก็ทรงอยากให้เรานะคะมีจิตใจที่งดงามนะคะเต็มไปด้วยความรักและความเมตตาต่อบุคคลรอบข้างต่อผู้อื่นและมีความใจดีเหมือนกับพระองค์นะคะอ่า อันนี้ก็จบนะคะเรื่องราวของเนื้อหาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนเนื้อหาต่อกันอีกนะคะ แต่เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะมาทำใบงานกันนะคะ ใบงานเรื่องนี้ก็คือเรื่องพระเยซูรักฉันนะคะอ่าให้เด็กๆเอาใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ ใบงานใบนี้ก็จะมีสองส่วนนะลูกที่เด็กๆเห็นนี่คือส่วนบน และอันนี้คือส่วนล่างของใบงานนะคะอ่าส่วนบนนะคะก็คือให้เด็กๆระบายสีรูปภาพพระเยซูกับเด็กๆ แล้วก็ระบายสี ตัวอักษรว่าพระเยซูใจดีนะคะ ทีนี้เด็กๆมามาดูช่วงบนนะคะ ช่วงบนก็จะมีคำให้เด็กๆนะคะเอาเอาคำให้เด็กๆนำคำข้างบนนี้นะคะ ลงไปเติมข้างข้างล่างนี้ให้สมบูรณ์นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างอ่าความรักนะคะ ความบริสุทธิ์ มลทิน ลูกวัวนะคะ ลูกแกะ บิดา แล้วก็ความเมตตา แล้วก็งดงาม ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ ข้อหนึ่งเขาถามว่าพระเยซูเจ้าเปรียบเหมือนจุดๆของพวกเราเหมือนเปรียบเหมือนใครลูก เปรียบเหมือนใคร เปรียบเหมือน เหมือนอะไรลูกบิดา เราก็เอาคำว่าบิดาตรงนี้นะคะ ลงมาเติมมาเติมข้างล่างนะคะ ต่อไป ข้อสองเขาถามว่าพระเยซูเจ้าทรงบอกเด็กน้อยๆผู้เป็นผู้บริสุทธิ์และปราศจากจุดๆทั้งมวลปราศจากอะไรลูกปราศจาก มลทินเราก็เอาคำว่ามลทินลงไปใส่ข้อสอง ข้างล่างนี้นะคะ ต่อไปข้อสามพระเยซูเจ้าทรงโอบกอดพวกเราด้วยจุดๆเพราะพวกเราเป็นลูกของพระองค์ เราเอาคำว่าอะไรโอบกอดเราด้วยความรักนะคะ เราก็เอาคำว่าความรักลงมาใส่ข้อสามนะคะ ทีนี้ข้อสี่กับข้อห้าให้เด็กๆทำเองนะคะ และเด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพพระเยซูกับตัวหนังสือให้สวยงามนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะเรามาเรียนเนื้อหาในเรื่องนี้กันต่อนะคะ ก็สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ ก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการทำงานนะคะทำงานให้สวยไม่ต้องรีบนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ